สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราทีมงาน PITBULL PHUKET ครับ วันนี้นะครับ เรามารวมตัวกันเพื่อจัดแถลงข่าวในงานที่จัดงานปีหน้าและกิจกรรมต่อๆไปนะครับ เนื่องจากเสียงตอบรับที่ดีในการจัดงาน PITBULL PHUKET PITBULL SHOW 2012 ที่ผ่านมาผู้คนทั้งในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดอื่นให้ความสนใจ และมาร่วมงานในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ถึงแม้จะมีฝนตกมาในวันนั้น กลุ่ม PITBULL PHUKET ครับ ซึ่งเป็นการรวมตัวของกลุ่มอันดามันบิ๊กโบนหรือ ABB หรือและก็กลุ่มดากอนพิทบูลภูเก็ตและอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ Red Note Family อันดามัน ซึ่งมีความเห็นพ้องต้องกันว่า ที่จะรวมตัวจัดงานเกี่ยวกับพิทบูลขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น จึงได้ข้อสรุปในการจัดงานดังนี้ กิจกรรม PITBULL PHUKET 2012 ถึง 2013 ก็จะมีดังนี้นะครับ Meeting PITBULL PHUKET ครั้งที่ 13 วันอาทิตย์ที่ 8 กรกฎาคม 2555 เวลา 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และ Meeting PITBULL PHUKET ครั้งที่ 14 วันอาทิตย์ที่ 2 กันยา 2555 เวลา 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา แล้วก็ครั้งที่ 15 นะครับ วันอาทิตย์ที่ 4 พฤศจิกา 2555 เวลาเดิมนะครับ 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา และจะมีงานใหญ่นะครับในปีหน้า 2013 พิทบูล ภูเก็ตพิทบูลโชว์นะฮะ วันอาทิตย์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2556 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 18 นาฬิกา ณ บริเวณสะพานหินนะครับ สถานที่เดิมครับ
โดยกิจกรรมทั้งหมดนะครับ จะเน้นในเรื่องของการรวมตัวของคนที่มีใจรักในสุนัขพิทบูลทั้งในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดอื่นๆ เพื่อให้เกิดความรักสามัคคีไม่มีการแบ่งแยก โดยการจัด กิจกรรมได้มีการประกวดสุนัขพิทบูลทุกประเภทตั้งแต่ พิทบูล Standard Bully Red Nose หรือหมาแดงนะครับ และยังมีการแข่งขันโชว์ความสามารถของพิทบูลในการลากน้ำหนัก และอื่นๆอีกมากมาย เราจะทำให้ดินแดนแห่ง นี้เป็นสถานที่ของคำว่ามิตรภาพไร้พรมแดนนะครับ จึงอยากเรียนเชิญทุกท่านทั้งอยู่ในจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ได้มาสัมผัสบรรยากาศของเรา นะครับขอบคุณครับ
ค่ะอย่างที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ว่าเราจะมีการจัดงานอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นการจัดงาน meeting PITBULL PHUKET ครั้งที่ 13 ในครั้งถัดไปเนี่ยเราจะจัดเป็นวันอาทิตย์ที่ 8 กรกฎาคมนะคะ เวลาบ่ายโมงถึง6โมงเย็นบริเวณสะพานหินเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งงานครั้งนี้จะเป็นสไตล์เป็นบาร์บีคิวปาร์ตี้นะคะ ที่ให้พวกเพื่อนพี่น้องที่มีใจรักในพิทบูลเนี่ยมารวมตัวกันมาคุยกันปรึกษาหารือกันนะคะ ก็คือส่วนกิจกรรมต่างๆในงานเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ คือเราก็จะมีโต๊ะสำหรับพวกที่ผู้ที่สนใจจะมาสมัครเป็นสมาชิกพิทบูลคลับของเรานะคะ แล้วก็เราจะมีการแนะนำทีมงานของภูเก็ตพิทบูลคลับซึ่งรวมจะมีหลายๆกลุ่มหลายๆค่ายซึ่งอยู่ในภูเก็ตนะคะ รวมไปถึง อันดามันบิ๊กโบนดราก้อนพิทภูเก็ตนะคะ แล้วก็เรดโน t แฟมิลี่นะคะ ซึ่ง 3 กลุ่มนี้เป็น ตัวผลักดันที่ทำให้เกิดงานในครั้งนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการแนะนำแล้วก็ วิธีแนะนำการเลี้ยงพิทบูลวิธีการแยกแยะสไตล์ของพิทบูลแต่ละแบบ ได้แก่บูลลี่พิทบูลแล้วก็เรดโน t นะคะว่าแยกแยะกันยังไง ส่วนในงานในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีรวมไปถึงการประกวดสุนัขนะคะ แล้วก็ เราก็จะมีการโชว์การลากน้ำหนักนะคะ แล้วก็รวมไปถึง การ สปริงโพลนะคะ แล้วก็สำหรับการ ประกวดสุนัขในครั้งนี้นะคะ เราก็จะจัดเป็นเหมือนการประกวดสุนัขแบบมิตรภาพนะคะ ซึ่งเป็นภูเก็ต Fun Fun นะคะที่แล้วก็คือเป็นการประกวดแบบเน้นการสนุกสนานเพื่อความสนุกสนานแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็กิจกรรมสุดท้ายสำหรับงานในวันนั้นนะคะ จะเป็นบาร์บีคิวปาร์ตี้นะคะที่หลังจากพวกเราเหน็ดเหนื่อยจากการทำกิจกรรมมาทั้งวันเนี่ยเราก็จะมีการลักษณะเหมือนปิกนิกแล้วก็ยังได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นรวมไปถึงสนทนาต่างๆ เพราะฉะนั้น ครั้งนี้นะคะเราก็จะ แนะนำว่าใครมีจิตใจอะไรจะช่วยเหลือก็คือนำอาหารนำอะไรมาซึ่งมานั่งร่วมสนุกกันได้นะคะ
โอเคครับ
ต้องต่อเลยพูดพันไปพันมา